สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมครับแมวฟาร์มในบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ มี ปิดอยู่นี่ครับขาวปลอดสายกุ๊กหนึ่งตัวนะครับเป็นพ่อนกนะครับก็ FC อยากได้ไปทำนะครับอยากได้ไปฟังเสียง แต่ว่าจะเอาตัวนี้แถมไปให้อยู่ครับนี่ตัวเมีย ลองยังไม่ด่างครับเป็นตัวเมียนะครับแต่เขาไม่ไข่แล้วแหละ ใครก็ไม่มีเชื่อเอาไปฟังเสียงได้นะครับตัวนี้ นี่ ด่างครับสำหรับไปฟังเสียงสวยๆเลยหนึ่งกุ๊กตัวนี้ นี่ครับปากเป็นตะขอด้วยครับ นี่ครับคู่นี้ก็ยังไม่ได้ไข่นะครับ แฟนซีคารุมครับ ข้อที่แล้วได้หัวด่างสองเส้น FC ก็เอาไปแล้วนี่ก็น่าจะเข้ารังไข่ ไม่ได้อยากเข้าใกล้นกมากไม่รู้ ส่วนคู่นี้ก็ น่าจะฟักนะครับแต่ไม่อยากเข้าเพราะว่าคู่นี้ยังไม่ได้ลูกเลย อยากจะได้อยากจะเห็นเหมือนกันคู่นี้ ไข่เน่าครับนี่ ไข่เน่าเดี๋ยวก็ให้ไข่ไหม้แล้วกัน นี่ครับส่วนคู่นี้ หนึ่งฟอง แต่ไม่รู้ว่ามีเชื่อไหมผมไม่อยากไปเข้าใกล้เขา นะครับ ส่วนนี้ก็ได้ลูกหนึ่งตัวครับกับ FC เอาไปเหมือนกัน คาลมนะครับลมป่านะครับ เคยให้ลูก คู่อ่าง4 ถึง 5 คำนะครับ นี่ครับ นี่ก็ ไก่ชนนะครับเยียนะครับ FC ที่ว่าติดตามผมในช่องเก่านะครับก็จะรู้นะครับว่าผมทำ เพาะไก่ชนเหมือนกันครับนี่อันนี้สู้กัน นี่ครับให้ดูอย่างนี้พอนี่สู้กันครับเป็นเยียกระดูกกันง่อนนะครับนี่ชุดนี้ชุดพี่ มีผลงานนะครับเพราะว่าผมมีทำไก่อยู่แค่แม่มีผลงานแม่เดียวนะครับ เนี่ยนี่ก็ชุดนอกนะครับเป็นคอกนอกไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ย นะครับ คือแยกแม่เขาละ เนี่ยอันนี้รุ่นเดียวกันครับมันตีกัน นี่ครับนี่ตัวนี้ก็รอ FC มาเอานะครับนี่ เยียครับเพราะว่าเต้ดูคู่เกิดแล้วก็ ลีลาดีครับเป็นมาล่อเลยครับมาล่อ นี่นะครับ เป็นมาล่อ เป็นมาล่อครับตัวนี้ก็เลยส่งไปให้ FC นะครับนี่เราแก้ต่อไว้นะครับมันอะไรจะมาเอาดูนี่ก็เลยค้างตุ่มไว้ ร้อยดีครับชุดนี้เพราะว่าคอกนี้จะร้อยดีครับพ่อนี่ครับเขาตายแล้วนะเขาตุยแล้ว คอกนี้จะร้อยดีกว่า คอกนี้ครับคอกนี้คือคอกน้องของคอกนี้นะครับแต่คนละพ่อ แต่คอกนี้นะ ลูกเขาได้ไม่เกิน25 26ครับเนี่ย แต่เป็นงอนแก้ด้วยชุดนี้ครับ เนี่ยครับพ่อเขาเป็นลุงหนวดครับพ่อเขาลุงหนวด เป็นเยี่ยดำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูโซนนอก นี่ครับนี่คอกันนี่ตัวเมียผมล็อกขาไว้นะครับสองแม่เพราะว่าผมเก็บไว้นะครับ ตอนนี้ก็ของไอ้ซุปเปอร์บอลครับปากช่องนะครับนี่ คู่เกิดชุดพี่ก็เห็นลีลาครับแข้งดีครับแข้งดีไว้ครับเอามาพัฒนาต่อครับ นี่ก็เยียครับเยียทูโทนเอามาทำพ่อครับสามไฟนะฮะเงินหมื่น นี่ครับนี่ตัวผู้ทั้งนั้นนะครับตัวชุดนี้ได้ตัวผู้หลายครับนี่ ส่วนคอกนี่ก็วัดดวงไปนะครับนี่ สำหรับใครชื่นชอบนะครับคอกนี่ วัดดวงไปเลยเพราะว่าแม่มันผมให้เขาไปแล้วผมจะทำแค่แม่มีผลงานอยู่แม่เดียวแล้วก็เก็บลูกเขาไว้นะครับเอาไว้พัฒนาต่อ ลูกที่ว่าคู่เกิดมีผลงานเนาะ โอเคนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับฟาร์มในบ้านด้วยนะครับสวัสดีครับ